จากกรณีความคืบหน้าคดีของแม่ตั๊กและก็ป๋าเบียร์นะครับซึ่งล่าสุดทางด้านของสคบนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของแม่ตั๊กนะครับว่าหลังจากที่ได้เก็บตัวอย่างทองมาจากร้าน เค ทู เอ็น Go นะครับซึ่งเก็บมาทั้งหมด หก ตัวอย่าง แล้วก็ได้ใช้วิธีการทดสอบ สอง วิธีนะครับซึ่งได้แก่การเอ็กซเรย์แล้วก็การเผาหลอมนะครับก็ได้พบนะครับว่าตัวอย่างทองที่เก็บมาทั้งหมดนะครับเป็นทองแท้ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงนะครับแต่ว่าเป็นทองที่ไม่ตรงปกแต่อย่างใดซึ่งในเบื้องต้นนะครับก็ได้มีความผิดในกรณีฉลากไม่ตรงปกซึ่งจะมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนนะครับหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับในโลกออนไลน์ก็ยังได้มีการพูดถึงอีกอาชีพหนึ่งของแม่ตั๊กและก็ป๋าเบียร์นะครับที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนนั้นคาดไม่ถึงซึ่งเป็นอาชีพลับนะครับที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมทั้งคู่นั้นถึงรวยเร็วโดยล่าสุดนี้นะครับเพจดังอย่างเพจบิ๊กเกรียนนะครับก็ได้ออกมาโพสต์แฉเรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับโดยได้ระบุว่าตำรวจขุดเจอตั๊กเบียร์ผู้ต้องหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนขายหวยปล่อยกู้กับเจออยสายลับบิ๊กเกรียนได้แจ้งว่าตำรวจขุดเจอเจออยลูกคู่แถวสองของตั๊กเบียร์ผู้ต้องหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และอย่างไรก็ตามนี้นะครับจากการตรวจค้นบ้านของแม่ตั๊กและก็ป๋าเบียร์นะครับก็ได้พบว่าทรัพย์สินทั้งหมดของทั้งคู่นะครับได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนาฬิกาทองกระเป๋าหรือว่าเงินสดมูลค่ามหาศาลนะครับซึ่งสื่อแล้วก็ประชาชนก็ได้มีการจี้ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับออกมาชี้แจงนะครับว่าทรัพย์สินจำนวนมากเหล่านี้ได้หายไปได้ยังไงนะครับพร้อมกับได้ตั้งคำถามอีกด้วยนะครับว่าการที่จะมาบอกว่าตรวจไม่พบแบบนี้มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ ThaiNews